สิบ อาสวัคยสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นไปเพื่อสิ้นอาสวะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสิบประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาสังกัปปะ สาม สัมมาวาจา สี่ สัมมากัมมันตะ ห้า สัมมาอาชีวะ หก สัมมาวายามะ เจ็ด สัมมาสติ แปด สัมมาสมาธิ เก้า สัมมาญาณะ สิบ สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสิบประการนี้แล ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลาย อาสวัคยสูตรที่สิบจบ ปัจโจโรหานิวรรคที่สองจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ปฐมอธรรมสูตร สอง ทุติยอธรรมสูตร สาม ตติยอธรรมสูตร สี่ อชิตตสูตร ห้า สคารวะสูตร หก โอริมตีรสูตร เจ็ด ปฐมปัจโจโรหานิสูตร แปด ทุติยปัจโจโรหานิสูตร เก้า ปุพพังคมสูตร สิบ อสวัคยสูตร